การที่เราได้มีโอกาสได้ไปสักการะบูชา พระบรมสารีริกธาตุหรือพระอรหันตธาตุย่อมมีอานิสงส์ใหญ่ ถือได้ว่าเป็นมหามงคล เป็นมหากุศลอย่างยิ่ง มีอานิสงส์จะนับจะประมาณไม่ได้ โดยมีเรื่องราวที่มีปรากฏในพระไตรปิฎกมากมาย เช่น เรื่องราวของนางเสสวดีที่ได้ทำการบูชาพระธาตุของพระสารีบุตร ด้วยอัญมณีและดอกไม้ทองคำ ก็ส่งผลให้นางได้ไปบังเกิดเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือแม้แต่ผู้ที่ไม่มีเครื่องสักการะใดๆเลย แต่ได้ประกอบบุญกุศล ด้วยการชักชวนผู้อื่นให้ไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุด้วยจิตที่เลื่อมใส ก็ยังมีอานิสงส์ส่งผลทำให้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หรือแม้แต่บางคนเป็นเพียงแค่ผู้จัดระเบียบดอกไม้ที่มีผู้คนนำ